สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณชัชรินทร์ ไชยวัฒน์มานำเสนอครับ แด่เพื่อนพ้องน้องพี่ อย่างที่อดีตพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อชาสุภัทโท ท่านได้เอ่ยปากถามบรรดาพวกโยมๆทั้งหลายเอาไว้นั่นแหละว่า โยม ไม้ท่อนนี้สั้นหรือยาว ก่อนที่จะเฉลยปริศนาธรรมเอาไว้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ประมาณว่า ถ้าหากโยมปรารถนาและต้องการท่อนไม้ที่ยาวกว่านี้ ไม้ท่อนนี้ก็ย่อมสั้น ถ้าหากโยมปรารถนาและต้องการท่อนไม้ที่สั้นกว่านี้ ไม้ท่อนนี้ก็ย่อมยาวอะไรทำนองนั้น เรื่องการอยู่การไปของท่านนายกบิ๊กตู่ก็น่าจะประมาณนั้น คือถ้าหากไปถามบรรดาพวกสามนิ้วสามกีบ พวกเผาไทย พวกอดีตกองหนุนที่กลายสภาพเป็นกองเกินและกองหลอนมานานแล้ว หรือแม้แต่ไปถามผู้ที่ใครก็ไม่รู้ให้ชื่อฉายาเอาไว้ถึงขั้นกุนซือสมองเพชร อย่างเสไพศาลของหมู่เฮาก็ตาม รับรองว่าต้องออกมาทางสั้นอยู่แล้วแน่ๆ แต่ถ้าหากลองไปถามพวก ไอ โอ พวกติ่งบิ๊กตู่ พวกองครักษ์เสื้อแพรทั้งหลาย หรือแม้กระทั่งป๋าเปลวสีเงินของหมู่เฮาก็ตาม ย่อมต้องออกมาในแนวยาวอีแหลนแป๋น หรือยาวไปเลย อย่างมิอาจหลีกเลี่ยงและปฏิเสธได้ ความปรารถนาและความต้องการที่จะให้แต่ละสิ่งแต่ละอย่าง หรือกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ตัวเองพึงใจ ถูกใจและชอบใจ อันเป็นไปตามโลกธรรมชนิดหนึ่ง ที่มันอาจผิดแผกแตกต่างออกไปจากผู้ที่มีโลกธรรมอีกชนิดหนึ่ง อันนี้นี่แหละ ที่อาจถือเป็นพื้นฐาน เป็นต้นเหตุแห่งบรรดาความขัดแย้ง ในแทบทุกชนิดเท่าที่เคยมีมา และยังคงปรากฏอยู่บนโลกใบนี้ แม้แต่จีนรัสเซียกับมหาอำนาจสูงสุดอย่างคุณพ่ออเมริกาและพันธมิตรตะวันตก ที่กำลังหึ่มหึ่มห้ำห้ำใส่กันและกันในทุกวันนี้ ก็จัดอยู่ในประเภทเดียวกันกับท่อนไม้ในมือของหลวงพ่อชาสุภัทโทท่านนั่นแหละ ไม่ว่าจะมีการให้คำนิยามความผิดแผกแตกต่างระหว่างกันและกันว่า เป็นเรื่องของฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายอำนาจนิยม ระหว่างฝ่ายโลกขั้วอำนาจเดียวกับฝ่ายโลกหลายขั้วอำนาจ หรือด้วยเหตุผลข้ออ้างในแบบไหนๆก็ตามที ด้วยเหตุนี้นี่เองสิ่งที่เรียกว่าขันติธรรมที่สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกองค์ปัจจุบันของบ้านเรา ท่านออกมาพูดออกมาย้ำ ออกมาตรัสถึงความสำคัญเอาไว้ครั้งแล้วครั้งเล่า ออกมาประทานพรให้ใครต่อใครเร่งหันมายึดถือยึดมั่นเอาไว้ให้จงหนัก จึงเป็นอะไรที่สอดคล้องต้องกันเอามากๆไม่ว่าต่อฉากสถานการณ์ในบ้านเรานอกบ้านหรือแม้แต่กับโลกทั้งโลกนั่นแหละ คือความเพียรพยายามที่จะอดทนอดกลั้น ต่อสิ่งที่ผิดแผกแตกต่างไปจากโลกธรรม ที่ตัวตนของตนปรารถนาและต้องการ ส่วนจะกลั้นได้มากกลั้นได้น้อยขนาดไหนกลั้นได้ถึงขั้นถ้าผู้ใดตบแก้มขวาของท่านก็จงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วย อย่างที่พระเยซูคริสต์ท่านชี้แนะชี้นำเอาไว้กับบรรดาอัครสาวกหรือไม่เพียงใด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอัตตาหรือตัวตนของตนว่าจะเข้มแข็งแข็งแกร่งหรือจะเอาชนะตัวตนของตนได้มากน้อยเพียงใด การเอาชนะตัวตนของตนเพื่อให้เกิดขันติธรรมโผล่โผล่พลุดพลุดขึ้นมาในแต่ละครั้งแต่ละคราวแต่ละห้วงแต่ละระยะว่าไปแล้วน่าจะเป็นอะไรที่เก๋ที่เท่กว่าการเอาชนะผู้อื่นไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า เพราะอย่างที่ท่านปรมาจารย์เหลาจื้อท่านผูกเป็นภาษิตเป็นวาทะเอาไว้เมื่อพันพันปีที่แล้วนั่นแหละว่า ผู้พิชิตผู้อื่นคือผู้กล้า ผู้พิชิตตนเองคือผู้เกรียงไกร ด้วยเหตุเพราะไม่ว่าโลกธรรมของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะถูกหรือผิดจะเหมาะสมไม่เหมาะสมสอดคล้องไม่สอดคล้องกับห้วงระยะเวลาในช่วงระยะนั้นหรือไม่เพียงใด แต่การเอาชนะตัวเองหรือการพิชิตตัวเองเพื่อให้ขันติธรรมมันมีโอกาสพลุดพลุดโผล่โผล่ขึ้นมาได้มั่งย่อมต้องมีส่วนส่งผลให้สิ่งที่เรียกว่าอัตตาทั้งหลายละลายคลายจางลงไปได้ไม่มากก็น้อย อันนี้นี่เองคือรากฐานที่มาแห่งความเกรียงไกรตามที่ท่านปรมาจารย์เหลาจื้อท่านว่าไว้ ซึ่งก็คงไม่ต่างอะไรไปจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของหมู่เฮาหรือของบรรดาพระศาสดาองค์ต่างๆรวมถึงพระสังฆราชองค์ปัจจุบันท่านเพียรพยายามชี้แนะชี้นำเอาไว้แล้วนั่นเอง เพราะถ้าหากอัตตาทั้งหลายมันเกิดละลายคลายจางไปถึงขั้นไม่หลงเหลือตัวตนของตนเอาไว้อีกเลยอันนั้น เท่ากับถือเป็นการบรรลุนิพพานชนิดไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร สะอาดสว่างสงบเย็นเป็นไปตลอดชั่วนิจนิรันดร์กาล ไปอยู่รวมกับพระเจ้ากับปรมาตมันไม่ต้องเสียเวลาหงุดหงิดงุ่นง่านกับความเป็นเสไพศาลหรือแม้แต่ความเป็นป๋าเปลวสีเงินให้ต้องเหนื่อยยากลำบากกายอีกต่อไป ดังนั้น สรุปเป็นว่า ด้วยเหตุเพราะเคยรู้จักมักคุ้นกับบรรดาผู้ที่เห็นต่าง ผู้ที่มีโลกธรรมผิดแผกแตกต่างระหว่างกันและกัน ไม่รู้จักกี่รายต่อกี่รายกี่กลุ่มต่อกี่กลุ่มจนก่อให้เกิดความเป็นเพื่อนรักเพื่อนใคร่หรือเพื่อนร่วมวัฏสงสารมาโดยตลอดเลยคงต้องขออนุญาตอาราธนาคำชี้แนะชี้นำ ของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมาไว้ณที่นี่อีกสักครั้ง อย่างน้อยก็อาจพอช่วยให้เกิดแรงกระตุ้นแรงจูงใจในการเจริญขันติธรรมภายในตัวตนของตนก่อนที่ต่างฝ่ายต่างต้องเด็ดสมอเร่อินเดอะแท่งทึงกันไปตามสภาพ เพราะไม่ว่าท่านนายกบิ๊กตู่ท่านคิดจะอยู่สั้นอยู่ยาวหรือไม่เพียงใดก็แล้วแต่ ท่านก็คงไม่ต่างอะไรไปจากท่อนไม้ในมือหลวงพ่อชาสุภัทโทนั่นแล ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณชัชวินชัยวัฒน์มานำเสนอทุกวันอาทิตย์สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ